เมอยู่ในว่าคำเหน้ยว Why you c a t c me เด็ดอ๋อ พีเทมีวันทุกทีอยากพี่เทมใช่พี่เทมสต็อปเทคเอโฟโต้พี่เทมไปดิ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 เน่ไปดิกด We have to go back to that that sea with him. Tá? Uh -huh. Oh! Come on, mate.